กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาท บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับขอมีส่วนร่วม ใน การเสนอระเบียบวาระนี้ครับของทางประชาชาตินะครับ โดยท่านวันนอร์กับคณะ ในการร่างพระราชบัญญัติ ธรรมนูญศาลทหารฉบับ ที่จุดจุดพศจุดครับ สิ่งที่ผมขออภิปรายในชั้นรับหลักการมีดังนี้ครับท่านประธานครับ คือ ในหลักการที่ผมจะอภิปรายมีอยู่ด้วย5ประเด็นด้วยกัน ในสาระสำคัญคือ สิ่งสำคัญคือที่ใน ร่างกฎหมายนี้ จะแก้ด้วย4มาตรานะครับในมาตรา3แก้ไขมาตรา14เพิ่มเติม 1/1 แล้วก็มาตรา4เพิ่มเติมมาตรา67ซึ่งเขียนมาใหม่นะครับดีครับผมให้การสนับสนุนในหลักการครับแต่เหตุผลที่ผม จะต้องอภิปรายคือสิ่งที่สำคัญคือ ความล่าช้า คืออยุติธรรมครับ ศาลทหารหรือธรรมนูญศาลทหารนี่ก่อให้เกิดความล่าช้าของความยุติธรรมมามากมายแล้วจากอดีตครับท่านประธานครับ ปลด ความอยุติธรรม นะครับในอดีตได้แล้วนะครับเหตุผลที่1นะครับเหตุผลที่2คือคนไทยมิควรขึ้นศาลทหารโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะคนไทย นะครับ ไม่ว่าจะเกิดการยึดอำนาจ ไม่ว่าจะเกิดการปฏิวัติ ไม่ว่าจะเกิดด้วยประเด็นใดๆสิทธิขั้นพื้นฐานของปวงชนชาวไทยจะต้องขึ้นศาลพลเรือนเท่านั้น และจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ถ้าทหารร่วมกระทำผิดกับพลเรือนแล้ว สำคัญคือต้องขึ้นศาลพลเรือน อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับจะไปขึ้นศาลอื่นไม่ได้ นะครับ ประเด็นที่4ครับคดีที่ฟ้องยังค้างอยู่ในศาลทหารเดิมในอดีตนะครับตั้งแต่ปีที่เราพบข้อมูลชัดเจนแน่นอนครับว่า มัน ในปี 2562 ซึ่งได้มีคำสั่งคสช 9/2562 นะครับที่ยกเลิก คำสั่งคสชที่ 37 38 50/2557 เรื่องการใช้อำนาจของศาลทหาร ให้พลเรือนขึ้นถูกยกเลิกไป281 คดีที่ล่าช้าอันนี้ก็คือตัวชี้วัดครับผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนครับท่านประธานที่บ่งบอกเลยว่าประเด็นที่5ของผมคือความชัดเจนทำไมศาลทหารจึง ทำให้เกิดความอยุติธรรมคือความล่าช้าครับท่านประธาน ด้วยเหตุถึง ดังนี้ครับศาลทหาร ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา นี่คือการตัดสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย อันที่สองครับท่าน การสืบพยานก็ไม่ใช่วิธีการติดต่อเหมือนศาลพลเรือน นะครับอย่างต่อเนื่อง อันที่สามคือ ตุลาการศาลทหารขาด องค์ความรู้ที่เป็นความรอบรู้นะครับของกฎหมาย ในศาลยุติธรรมอย่างชัดเจน จึงทำให้กระบวนการ และยึดโยงจากอำนาจที่ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์โดยอ้างว่าเป็นอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย จากการยึดอำนาจ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทย แห่งนี้ครับท่านประธานครับตกอยู่ในห้วง ของเวลาที่ อับจน ห้วงเวลาที่มีแต่ความอยุติธรรมห้วงเวลาที่ประชาชนคนไทยที่ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญตามสิทธิพื้นฐานที่สหประชาชาติได้ให้ไว้แก่ คนทั้งโลก เป็นพื้นฐาน ก็ยึดเอาไป แล้วใช้อำนาจดังกล่าวนี้ตลอดมา นี่คือเหตุผลที่ผมเห็นว่าเป็นเหตุผลที่จะสนับสนุน ที่คณะผู้เสนอกฎหมาย ดังกล่าวนี้ได้เสนอทั้ง4มาตรานี้และเห็นชอบเป็นอย่างยิ่งว่า จะต้อง ผ่านสภาแห่งนี้ด้วยความชอบธรรมนะครับเราจะไม่มีการใช้ ธรรมนูญศาลทหารที่มากดทับ พลเรือนอีกต่อไปแล้ว เพราะสิทธิเสรีภาพที่ตราไว้ในจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใดก็ตามมันเป็น สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ปวงชนชาวไทย ควรจะได้รับสิทธินั้น องค์อำนาจที่อ้างว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ ทุกสถาบันก็ตามมิควรก้าวก่ายสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเรือนควรยึดโยงให้ศาลพลเรือนเป็นผู้วินิจฉัย นี่คือบทบาทสำคัญของศาลยุติธรรม ในสากล ที่เขาใช้กัน นะครับและเป็นการพิสูจน์ความผิดอย่างยุติธรรม นะครับ คดีที่เกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมดนี่ที่ยังค้างอยู่ในศาลทหารทั้งหมดควรจะถูกยกเลิกโดยพระราชบัญญัตินี้ เรียกคนไทย ที่ ต้องหาคดีบนศาลทหารกลับมาสู่กระบวนการยุติธรรม เปิดกฎหมายฉบับนี้ให้คนที่หลบหนีอย่างต่างประเทศ กลับเข้ามาครับเพื่อพิสูจน์ความผิดใน3ศาล เพื่อให้คนไทยได้กลับมาเหยียบแผ่นดิน ได้อย่างยุติธรรมมิใช่ใช้กฎหมายศาลทหารเป็นกฎหมาย ที่สร้างความไม่ยุติธรรมซึ่งผมอภิปรายไปแล้วว่ามันเกิดจากความล่าช้าสรุปนะครับ ขาดความรู้นะครับและการสืบพยานนั้นก็ไม่ต่อเนื่อง จึงจะเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องตรากฎหมายนี้เพื่อให้เกิดความบรรลุผลเกิดผลสำฤทธิ์ และเป็นการ ยืนยันว่าประชาชนคนไทย ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพโดยชอบที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อจะใช้อำนาจ ตามรัฐธรรมนูญ ภายใต้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับท่านประธานครับ